สวัสดีครับ พบกับพี่คมพาชิมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้องวันพี่คมได้เมนูนี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับพี่น้องนี่ครับเพิ่งทำเซตเลยครับพี่น้องนี่มาครั้งแรกนะครับที่ได้ลองทำนะครับลองกินพี่น้องมาจะเป็นไงครับ ผักครับก็จะมีนะครับ คะน้านะครับคะน้าน็อกน้ำแข็งแล้วพี่น้องครับจะมีผักชีครับพี่น้อง มาเดี๋ยวมาลองกินพี่น้อง เห็นแต่เขากินกันเนาะเลิกอยากครับพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง น่ากินนะพี่น้อง กุ้งนะครับ เนื้อกุ้งหวานมากพี่น้อง คะน้ากรอบๆเข้ากันครับ นอกน้ำแข็งเย็นๆหน่อยครับแซ่บ ครับน้ำจิ้มโอ้ ผักชี โอ้ยเนื้อกุ้งหวานมากพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหเนื้อ น้ำจิ้มฉ่ำๆเลยครับ กรอบอร่อย กินกับคะน้ากรอบ กินกับคะน้าพี่น้องเข้ากันสุดครับผักชีก็ไม่ค่อยเท่าไรครับแต่คะน้าเข้ากันครับกรอบๆหวาน ใส่สองตัวเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เนื้อกุ้งเด้งๆ เลยครับ ฉ่ำๆ หวาน กุ้งไม่มีความคาวเลยพี่น้อง ฉ่ำ